จ้า มื้อนี้สิพาไปแจกขนม เด็กน้อยอยู่ฝั่งลาวเฮานี่ล่ะ สิไปแจกขนมแจกเงิน แล้วก็อันซื้อนมไปแจกเด็กน้อยพร้อมก่อนกลับประเทศไทย มื้อนี้สิกลับประเทศไทยช่วงบ่ายๆพุ่นละจ้าก็เลยว่าช่วงเช้านี่สิพาอัน น้องๆพาบ่าวดาวพาอันสาวพลอยพาน้องไผ่นี่ล่ะ ไปอันแจกขนมเด็กน้อยซะก่อนก่อนกลับ ไปเบิ่งผุนบรรยากาศผุนกำลังเตรียมของกันอยู่
ว่าแต่ บรรยากาศช่วงนี้ก็
นี่ไงไอตัวเล็กนี่กำลังนั่งรอ
ฝนก็ตกๆอยู่เนาะเพราะว่าก็ช่วงนี้ลิ้นอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องตัวลิ้นนี่เด็ก
นี่ไง อันนี้นั่งรอครับผม
เตรียมตัวแล้ว อันนี้ร้านเตรียมตัวแล้ว
ไหนยิ้มหน่อย
นี่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบรรยากาศครับ
ไหนยิ้มหน่อยนี่คนยิ้มคนยิ้ม
งานเช้า อยู่ใต้ตารางเรียนคือเก่า
ครับผม หนาวเด้มื้อนี้บรรยากาศดี ฝนมีตกแหน่จักหน่อยอยู่ นู่นไปเบิ่งหุ่น
มาเลยครับช่วงนี้กำลังออกไปแล้วครับแจกของเนี่ยเป็นของครับนี่ครับทีมงาน เป็นแม่ๆเป็นพ่อเฒ่าผมนี่แหละ ครับ ไปเลยไป
โอ้ยเจ้าคือทายไวแท้เธอ
ไปเลยบ่
เดี๋ยวไปทายที่พุ่นหยุดก่อนตั้งเริ่มต้นใหม่
ไปแล้วครับผม เดินต่อเลย ไปแจกโรงเรียน นี่ครับระยะทางเขาจะไปพูดนะฟังผลครับพูดไก่กับไปเลยนะครับ
คือว่าฟังคือว่าหิวนักหรอก
โอ้ยรถมา
โอ้เอมมี่บอก
แลนไปก่อนแล้ว
นี่ครับเด้อเรากำลังเดินทางไปเดี๋ยวผมก็จะ เดินน้ำเพลินต่อแล้วครับผม นี่ครับผมกำลังย่างกันไปเลยพูดละเส้นทางเขา นู่นเส้นทางเขาไกลๆกันครับพี่น้อง นี่ กำลังย่าง จะไปแจกขนมเด็กหน่อยมื้อนี้
มาได้จ้ามา ผ่อนโรงเรียนแล้ว
นี่ครับ
ผ่อนโรงเรียนเด็กหน่อยแล้ว
โรงเรียนครับโรงเรียน
นี่ก็บ้านลูกสาวเลยนี่ นี่บ้านลูกสาว
ไปกันเลยครับผม นี่อ่ะโอ้อาจจะเป็นนี่ต้นมะขามใหญ่ตัวนี้ นี่เป็นสถานที่นี่นะเป็นโรงเรียนทางไอ้ แต่ก่อนนี่เป็นแฟนของผมเองที่เพิ่นเคยเรียนหนังสืออยู่หม้องนี้นะครับตั้งแต่เพิ่นยังสมัยเป็นเด็กน้อยมื้อนี้เพิ่นก็ได้มีโอกาส ได้มาแจก ขนมให้เด็กน้อย เพราะว่าเพิ่นก็เคยเรียนอยู่นี่นะเพิ่นเติบโตมาตั้งแต่โรงเรียนนี่ล่ะ นี่คือโรงเรียนเนี่ยครับ เพิ่นก็เติบโตจากการศึกษา อยู่หม้องนี้ล่ะครับ ไปเบิ่งกันเลย นี่ ทีมงาน กับทีมงาน นี่เป็นบรรยากาศ ครึมๆอยู่
เครื่องของชาวพ่อเนี่ยเป็นจามนี่ก็ เขาลงเครื่องชาวพ่อ เอาแล้วเรายังอยู่
เจ้าก็มาเนี่ยเปียงเหรอพ่อใหญ่
นี่เป็นบรรยากาศครับผม บรรยากาศรอบๆ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆบริเวณโรงเรียนครับผม
บ่มาโรงเรียนเขาใครก็บ่มาบ่มีผู้พามา
เพิ่นไป ถ่ายที่ห้องก็ได้เถอะ นี่เด้บัวลอย
เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งโรงเรียนเลยครับผม นี่จะเป็นสถาบันโรงเรียนครับ อนุบาล 1
ไม่บ่ทันอันลูกคุณก็เลือดเต้นนะอันตะลูกเชื่อนายนะ
นี่เป็น
ตะลูกเชื่อ
นี่เป็นเด็กน้อย
เข้าเลยกัน เออ
โรงเรียน สบายดีครับ นี่เป็นครูครับ มาเยี่ยม มื้อนี้มาแจกขนมให้เด็กๆ นี่
เอาบัวลอยเข้าห้องหรือยัง
นี่ครับ เป็นบรรยากาศ แต่ก่อนนี่สาวพลอยเพิ่นก็เคยมาเรียนหนังสืออยู่หม่องนี้แหละครับผม เพิ่นก็อยากสิตอบแทนให้กับสถาบันที่เพิ่นเคยเรียนมานะครับผม เพื่อมาแจกนี่แหละ มาแจกขนม มาแจกนมให้กับเด็กๆครับผม นี่ครับผม
ถอดไว้ในตู้
มื้อนี้ผมก็สิไปขอเป็นตากล้องเอง
คัตเตอร์บ่มีซ้ำ คัตเตอร์บ่ได้มา
มาแม่ แม่ แม่ เอาแม่ แม่ นี่
ก็ได้
ยับเข้าไป
นั่งเรียน
นั่งมานี่ลูก ให้นั่ง
เห็นบ่เพื่อนใหม่ เห็นบ่หวาน
นั่งนี่ลูก เออ มาลูกมา เจ้ามา
เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่มามื้อนี้เนาะ
อยู่โรงเรียนทางลาว
ทีมมานี่ ทีม ทีม ทีมเลย มา มา แม่ ทีมมา ทีมเลย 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 ทีมเลย
บ้านนักเรียนเสียเหรียญในตัวแถว
ตัวแถว
ตัวแถว
เอา ทีม ทีม มันเปื้อน ทีม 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 ทีม
เออ นั่ง
นี่ครับผมบรรยากาศ
นั่งลง
นั่งลง นั่งลง
ของหนูเดี๋ยวให้นั่งลงก่อน
เดี๋ยวต้องไปนั่งกับเพื่อน
ก่อนนั่นไงนั่นกับพี่เคฟโอเคต่อแถวนั้นเนี่ยเข้าโรงเรียนแล้วนะ
ก็บ่ถอดบ่เป็นหยังเลยเนาะเดี๋ยวเพิ่นบ่เป็นหยัง อันเวลามอบสิมอบอันเลยให้เพิ่นออกมาคือละ คน
ออกมาแต่ละคนก็เลยค่ะ
เลี้ยงแถวก็ได้เด้
เลี้ยงแถวมา
เอาแล้วย่างออกไป
เลี้ยงแถวซะเลี้ยงแถวกับคน
ต้องมารับเอามาทางนี้อันของขวัญมาทางนี้แล้วสิให้เด็กเด็กเรียนแถวมาเนาะ
แล้ว
กำลัง
นั่งนี่ก็ได้ป่ะ
เออตรงนี้ก็ได้
เห็นอยู่
นั่งรถนั่งรถนั่งรถผู้เฒ่ากัน
นั่งเลยนั่งเลย
เอาเป็นว่า
เออลองนั่งลอง
พอเรานั่งพอเรา
เอาไปนั่งลูก
ยืนยังของหมดเลย
เออ
เออให้เพิ่น
พอเรา
โอ้ตั้งให้เพิ่นนั่งก็ได้ที่เอาเปาะปากกระลาให้เพิ่นนั่ง
แรงอยู่
ให้ผู้เฒ่าเด้อย่าเราเฒ่าไหว
เราสู้ตายเฒ่า
ผมเป็นยังนี่แข็งแรงอยู่ไปไปจะ
นี่เป็นขนมครับผมที่มาแจกมื้อนี้
เอาใส่คนก่อน
จะสะท้อนแสงเด้อครับสะท้อนแสงเนี่ยจังไหนเนี่ย มีนม นมก็เป็นนมดัตมิลครับผม นี่ก็จะเป็นพวกขนมอาหารธรรมดา
เวียนเอาแม่เวียน
นี่ก็น้องๆก็ทากินอยู่
เดียวกันเดี๋ยวคนเรียนจบเพิ่นไปหาเงินก่อน
เมื่อได้อยู่ใจเนาะ
เพื่อนของพอจะหายเลยมันเห็นเลย
อืม
โอ้ไปนะเลยเดี๋ยวนี้อันนั้นไปเลยเออไปเลยเก็บเอง
เตรียมตัว
เวียนแปลงใดนี่
คุณน่ะ
ว่าก่อนเนาะเอาอีแม่ว่าก็ได้อีแม่ว่าโลดว่าได้ได้ว่ากับเด็กๆว่าได้ว่าได้เบิดได้ว่าได้
เดี๋ยวคนสิแปลให้เฮา
บ่เว้าเล่าปกติก็เล่า
เอาว่า
เมื่อนี้เพิ่นก็สิให้ผู้มอบ กล่าวกับเด็กๆนะครับผม
เดี๋ยวมื้อนี้พี่มาแจกขนมแล้วก็นม แล้วก็มีเงินให้ไปพร้อมกลับบ้าน
เอาดีใจบ่แหละ
สมมติหนังสือเด้อลูกเด้อ
โดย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  เออเก่งเก่ง
ตัวแถวตัวแถว
ใช้ล่ะบัดนี้เรียงแถวได้บัดนี้เนาะ
เอาลูก
ลุก
มาลูกมามามา
ได้เวลาเลี้ยงแถวแล้วครับ
ต่อแถวจังสี่ใครได้เอามานานจ้ะ
นับแถวยาวพูดเลยโอ้
เออต้องมาทางนี้แล้วถ้าผู้ใดได้เลยก็ยางยาง
แม่ไปต่อแถวไป
เอายืนนี่ยางมาพี่ยางมาพี่ยางมา
ไปยืนค่ะ
เออยางก่อนไปเลยไปเลย
เลยเนี่ยไป
เด็กๆอาจจะ เข้าใจแบบ บ่ค่อยเข้าใจภาษาคักปานใดนะครับ เพราะว่า ภาษาบ้านผมกับภาษาลาวมันอาจจะ บ่ค่อยเข้าใจกันปานใดเพราะว่าเพิ่นก็เป็นลาวเทิงนะครับเพิ่นก็จะบอกแบบเป็นภาษาเฉพาะบ้าน เพิ่นคล้ายๆว่าเป็นภาษาท้องถิ่นของเพิ่นนะครับ ครับผม
จ้า ขอบใจเด้อ
เดินเอาขนมต่อไปลูกเออไปเรื่อยๆเดินไป
ไปทางพี่ ทางพี่ อย่าย่างกลับ บ่ต้องย่างกลับลูก ไปทางพี่
ไปนั่ง ไปนั่ง ไปนั่งหม่องเก่าครับผม
ไปนั่งหม่องเก่าบ่
ไปนั่ง ไปนั่ง มาเอา ตรงนี้นะครับ
นักเรียนก็บ่หลายคนเก่งเลย
เก็บไว้ดีๆ เด้อเงินน่ะ เก็บไว้ดีๆ ครับผม
ออกมา เรียนมาพี่
ลงมาเลย ลงมาเลย
อ่ะ ลุก
ลงมาเลยครับ ลงมาต่อแถวเลย
ลุกมา
นี่ก็จะมีแจกเงินให้กับเด็กน้อย แล้วก็แจกขนมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กนะครับผม
บัวลอยรู้จักหรือยัง
นบเอา นบเอา
จ้าก่อนลูก รู้จักก่อน ถ้าไม่ได้บัวลอย
อ๋อ เพิ่นว่าบ่คือบ่คือเงิน
ขอบคุณลูก ขอบคุณลูก ขอบคุณ ขอบคุณ
ลงมาเลย ลงมาตามเลย ลงมา
ลงมาพี่ มาสักครู่พี่ไว้
อย่าไปเลยนะ
เจ้าหานั่งลง เจ้าหาได้แล้ว เออ
นักเรียนนี่ไม่ไปนะ ต่อแถว ต่อแถวข้างใน
ถูจ้าด้วย ระวัง
ถูย่าเด้อ ถูย่าเอาเด้อ เอาเพิ่นให้ถูเด้อ
เด้อ
นบ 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 เออ
แม่แบ่งเศร้าเพิ่นน่ะบ่ แบ่งเศร้า คนนี้แบ่งเศร้า
แจกไปเลย
แบ่งเศร้ามีไหม
บอลมี มันรู้หรอ แจกไปเลย
มันขาดอีกแบ่งนึง
มา มา มา
เออ แจกหลานเยอะ
หลานแจกเลยเนี่ยมั้ง มาเลย เร็วๆ ล่ะ มานี่
นบเอานำเพิ่น ต้องนบเด้อ แต่ละคนนบเอาเด้อ
เอามาล่ะ
โอ้ นบ เออ
ขนม
เฮ้ย สองเทื่อตอนแรก
สองเทื่อแรก
บรรยากาศก็จะม่วนๆ กันแบบนี้นะครับพี่น้อง
เจ้าสองคนมันได้เงินนี่มันน่าจะร้องแสนอยู่
ตกหล่นตกเหลือว่าเพิ่นนี่เงียบปึ๊ดเลยครับผม อาจจะให้แจก
คนมาต่อแถวหมู่
เอาเลยมาละ
อันนี้ให้เวียน เออ เดินไปพุ่น ทุกคน
เอาละกิน
ไปไปลูกไป
สิมาเรียนนำคุณครูเลยบ่มื้อนี้ฮะ เออ ใช่เนาะ มาเรียนเลยเนาะ
มื้อนี้นะ
หาขนมนั่นแหละ ไปนั่ง ไปนั่งกินกับเพื่อนนะ ลูกหลานเงินไผนี่ คือบ่เขียน
เงินเพิ่นนั่นล่ะ ลูกสาวของ ลูกสาว
มันบ่ฮู้จักว่าเงินไผนะ
บ่ฮู้บอกว่าเงินไผ
เงินผู้ใดลองถามเบิ่ง
เงินไผ ไผอันนั้นเฮ็ด
เอ็มเอ
เออ ของเพิ่นบ่จ๊ะ
ของน้องไพลินเหรอ
เออ แม่นๆ เงินเพิ่นหั่นล่ะ
เงินเพิ่นนั่นแหละ
โอเค
โอเค ถ่ายรูปร่วมกับ ถ่ายรูปร่วมกับอันนี้นะ ลุกขึ้นเลย
ครับผม เดี๋ยวผมก็จะ ตอนนี้จะเป็นช่วงเด็กๆนะครับ จะขออวยพรให้นะครับ
ใหญ่เด้อ ขอบใจหลายๆ พี่ แล้วก็สามีของเพื่อน
ครับผม
ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อ
เช่นกัน เช่นกันครับ
โอ้ สาธุเด้อ สาธุ ขอบใจเด้อ ไว้
ครับ ครับ ครับ